สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยที่สุดเลยนะคะ ของคอนโด ดิออริจิ้น พหลโยธิน สะพานใหม่มาฝากทุกท่านกันค่ะ คอนโดนี้นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่ถนนเทพรักษ์หรือหลายๆท่านเรียกว่าถนนเส้นนี้ว่าเป็นเส้นบิ๊กซีตัดใหม่ค่ะ คอนโดนี้อยู่ในย่านบางเขนสะพานใหม่ ใกล้รถไฟฟ้า BTS สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็ใกล้ในส่วนของตลาดยิ่งเจริญค่ะบิ๊กซีสะพานใหม่โลตัสค่ะ และยังใกล้ในส่วนของทางด่วนเส้นรามอินทราอาจณรงค์นะคะ ฉลองรัชด้วยนะคะ เดินทางง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และนะคะพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนี้วันนี้นะคะ ปล่อยเช่าในราคาพิเศษแน่นอนค่ะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะ สวยครบจัดเต็มหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ไม่รอช้าเลยนะคะ ฟ้าพาชมห้องเลยว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ เราจะพบกับในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวด้านขวามือค่ะ มีในส่วนของเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันให้นะคะทำอาหารภายในห้องได้เลยไมโครเวฟค่ะ อุ่นอาหารมีให้เรียบร้อยค่ะ เครื่องซักผ้าฝาหน้ามีให้ใช้เรียบร้อยเลยนะคะ ภายในห้องเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลย และมีในส่วนของ ตู้เย็นค่ะ 2 ประตูใหญ่ ๆ แบบนี้มีให้ใช้เรียบร้อยเลยนะคะ และตรงข้ามกันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ โถสุขภัณฑ์มีให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ บานใหญ่ ๆ แบบนี้เลยมีให้เรียบร้อยค่ะ อ่างล้างหน้าค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นภายในห้องน้ำมีให้ค่ะ ฉากกั้นกันน้ำกระเด็นนะคะ มีให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ มีกระจกนะคะ บานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้ด้วยนะ เวลาเราทำอาหารนะคะกันกลิ่นรบกวนเข้าไปภายในห้องค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของผ้าม่านสวยๆให้ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นตู้อเนกประสงค์นะคะ เก็บรองเท้าได้ค่ะ ภายในบริเวณห้องนอน กว้างค่ะ ห้องนี้มีระเบียงค่ะ อยู่แล้วไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ มีเตียงขนาด 5 ฟุตให้พร้อมที่นอนนะคะ ใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เข้ามาคือนอนได้เลยค่ะทุกคนค่ะ และนะคะมีในส่วนของโซฟาให้มุมนี้เรียบร้อยค่ะ นั่งพักกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ชั้นวางของต่างๆค่ะ และนะคะมีในส่วนของทีวีมีให้ค่ะ1เครื่องค่ะ ชั้นวางทีวี ห้องนี้มีแอร์1ตัวค่ะ มาพร้อมกับในส่วนของตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ กระจกแต่งตัวค่ะมีให้เรียบร้อยค่ะ และมุมนี้เชื่อว่าสาวๆต้องชอบแน่นอนค่ะ เป็นมุมแต่งตัวได้เลยนะคะเพราะมีโต๊ะให้ตรงนี้แล้วก็เก้าอี้กระจกตรงนี้ให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนี้มีมู่ลี่นะคะ สามารถเปิดได้นะคะ บานกระจกตรงนี้ค่ะ และนะคะมีผ้าม่านสวยๆให้ด้วยนะคะ ห้องนี้มีในส่วนของระเบียงด้วยนะคะ เอาไว้ตากผ้าค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบค่ะ ห้องสวยครบจัดเต็มแบบนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจเช่านะ รีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะ ตอนนี้จะให้เช่าในราคาพิเศษ แน่นอนค่ะ วันนี้ฟ้าไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ห้องสวยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ